สำหรับคันนี้นะคะ ใครนะที่อยากได้เดิมๆไปใช้งานนะคะ เอาแม็กชุดนี้ไปเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าสภาพยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ด้านในนะคะจะคุมโทนด้วยสีครีมนะคะ เราจะบอกได้เลยนะคะว่าเป็นเบาะหนังที่ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยตำหนิใด ๆ ไม่มีการขาดนะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเอาใจใครนะคะที่ชื่นชอบใน Honda Civic นะคะ ใครนะที่หาตัวนี้อยู่นะคะพลาดไม่ได้แล้วนะคะกับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Honda Civic นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะคันนี้เป็นปี สองพันแปด นะคะเก่าแต่เก่านะจ๊ะคุณพี่บอกเลยนะคะคันนี้สภาพคือดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจำพาไปชมกันนะคะ ในส่วนของด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้จะยังเป็นไฟหน้าแบบไฮโดรเจนอยู่นะคะ กระจังหน้าคันนี้จะเป็นโครเมียมนะคะพาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครนะที่อยากได้เดิมๆไปใช้งานนะคะ ไม่ได้เน้นจะต้องแต่งนู่นแต่งนี่นะ แต่จำแถมไปให้ดีกว่านะคะอ่ะเอาแม็กชุดนี้ไปเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าสภาพยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ได้เดิมๆจริงๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวแบบในโครมกระจกแล้วนะคะ บอกเลยว่าสภาพคือสวยจริงๆแล้วคือฟิล์มน่ะฟิล์มใสด้วยบอกแล้วว่าวัยรุ่นจริงนะสำหรับคันนี้นะคะ มือจับประตูคันนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีแต่งกิมมิคลวดลายนะคะด้วยเส้นสีแดงนะคะ ลูกค้าจะบอกเลยว่าคันนี้ดูน่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะที่เอาไปใช้งานนะคะ หรือว่าจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้จำว่าก็น่าจะโอเคอยู่นะคะสำหรับคันนี้ไฟหลังคันนี้ค่อนข้างที่จะสวยเลย จะเป็นไฟหลังแบบโดนัทนะคะ ลูกค้าจะบอกเลยว่าได้ความเดิมๆไปเลยนะ มาเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังให้กันถึง สอง จุดเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะลูกค้าด้านในบอกเลยว่ารอยช้ำตำหนิแทบจะไม่มีเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้กระจกไฟฟ้าทั้ง สี่ บานนะคะออโต้ในส่วนของด้านคนขับนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ในส่วนของด้านในนะคะพวงมาลัยจะได้เป็นแบบ multifunction แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมจอให้แล้วนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ด้านในนะคะจะคุมโทนด้วยสีครีมนะคะ เราจะบอกได้เลยนะคะว่าเป็นเบาะหนังที่ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยตำหนิใด ๆ ไม่มีการขาดนะคะ ลูกค้าเพราะบอกเลยว่าคันนี้ใช้งานค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะคะสำหรับรถเจ้าคันนี้นะคะ ได้ความเดิมๆสวยๆใหม่ๆกิ๊บๆไปเลยนะคะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
ในส่วนของด้านหลังเจ้าคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเบาะก็คือยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ ลูกค้าไม่มีดำนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ บอกเลยว่าได้ไปคือพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ในส่วนของด้านหลังจำถือว่านั่งสบายเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ใครนะคะที่หาอยู่นะคะไม่ควรพลาดเลยนะคะ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะกับส่วนด้านรอบคันนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านในเดี๋ยวจำเปิดฝากระโปรงให้ชมนะคะจำบอกเลยว่ารับประกันนะคะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อคัสซีคัดกอเลขไมล์แน่นอนค่ะแต่จำเปิดฝากระโปรงให้ชมนะคะว่าด้านในเป็นยังไงนะคะ เข้ามาในส่วนของด้านฝากระโปรงด้านหน้าแล้วนะคะ บอกเลยว่าให้ดูที่ฝากระโปรงก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะคะ ไม่มีรอยไขเลยนะคะ ลูกค้ารับประกันเลยว่าคันนี้ไม่มีชนหนักนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้รอย สี่ อาร์ ก็ยังอยู่เลยนะคะ ลูกค้าขนาดเป็นรถปี สองพันแปด แล้วนะคะ ลูกค้าเก่าบอกเลยว่าใช้งานค่อนข้างที่จะน้อยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ได้ความเดิมนะคะ รับประกันให้เลยนะคะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้หมดหายห่วงได้เลยนะคะ หรือถ้าใครนะคะอยากชมรถแบบใกล้ชิดนะคะ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะสำหรับสินสอดของน้องนะคะคันนี้บอกเลยนะคะว่าโดนอกโดนใจมากๆเลยนะคะ ราคาของเจ้าคันนี้นะคะจะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสำหรับใครนะที่ตามหาเจ้าคันนี้อยู่นะคะ เนื้อคู่อยู่ที่นี่นะคะสำหรับวันนี้นะคะจำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ